อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหล่ามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อครับผม ก็มาพบกันอีกแล้วในตอนดึกๆหลังหวยออกนะฮะ วันที่ 1 มีนาคม 65 ตรงกับวันอังคารนะครับผม เป็นจังไดพี่น้องเอ้ยนะครับผม สอบผ่านกันหรือไม่นะฮะ สอบตกหรือสอบผ่านกันนะฮะ คอมเมนต์บอกแอดด้วยเด้อนะครับผม ส่วนตัวแอดนะฮะก็สอบเกือบไม่ผ่านนะครับทุกท่านนะครับผมก็เล่นเฉพาะ 906 นะฮะ ก็ไม่มี 905 เลยนะครับผม แล้วก็ได้เฉพาะเลขวิ่งเนาะไปที่ 9 บนนะครับผม สลากก็ทำการออกรางวัลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม รางวัลที่ 1 นะฮะก็ออกมาที่ 061 905 นะครับผม 061 905 นะฮะ ในช่องนี้มีใครที่ถูกรางวัลที่ 1 ไหมนะฮะ เลี้ยงแอดด้วยเด้อนะครับผม ก็ในงวดที่ล่าสุดนี้นะครับ เจ็บพอสมควรนะครับผม เลขดับก็หลุดหลายเจ้าเลยนะฮะ แล้วก็เลขเด่นก็หลุดหลายเจ้าเหมือนกันนะฮะ ส่วนมากก็จะไปเน้นที่ 3 8 และก็ 9 เนาะนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่มาให้เห็นเลยนะครับ 0 นะฮะมาทั้งบนมาทั้งล่างก็กินเต็มนะฮะ เจ้ามือกินเต็มเลยนะครับผม ถ้าใครนะฮะสอบผ่านในงวดนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเด้อนะครับผม ส่วนใครนะครับผมที่สอบไม่ผ่านนะฮะ มาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าเด้อนะครับ สู้ต่อจนกว่าจะกองสลากหยุดหมุนออกรางวัลนะครับผมเนาะนะฮะก็ ในคลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตข้อมูลใหม่นะครับ สู้ต่อใหม่นะฮะลุกขึ้นสู้กันใหม่นะครับผมอย่ายอมแพ้ เพราะว่าเข้าวงการนี้แล้วออกยากเลยนะครับผมก็ในคลิปนี้นะฮะใหม่อัปเดตล่าสุดนะครับวันที่ 16 มีนาคม 65 เนาะนะครับผมก็จะมีข้อมูลของเด่นบนแอดสมหมายนะครับผมดับล่างแอดชนะพลเนาะเลขวิ่งบนล่างแอดพฤหัสนะครับผมเด่นล่างแอดชวโรจน์แล้วก็จะมีข้อมูลของอาจารย์ดุยพระรันกันอีกด้วยนะครับผมเอาละเรามาเริ่มที่ข้อมูลชุดแรกเลยนะครับผม แนวทางชุดแรกเนาะก็เป็นข้อมูลของ เด่นบนไม่ปักหลัก 4 ตัวอาจารย์หนุ่มขอนแก่นนะครับผมซึ่งหนุ่มขอนแก่นงวดที่ผ่านมานะครับผมเข้าไปที่ 9 หลักร้อยเนาะออกบนคือ 905 นะครับผมเอาละมาในงวดใหม่ล่าสุดวันที่ 16 มีนาคม 65 นะครับผมเด่นบนคือ 8 9 0 แล้วก็ 1 นะครับผม4ตัวนี้จะมาหลักไหนติดตามกันนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากหนุ่มขอนแก่นนะครับต่อไปนะครับผมก็เป็นสูตรใหม่มาแรงจากแอดรวยเนาะก็เป็นสมาชิกนะฮะทางช่องนะครับบักหล่ามาแล้วนี้นะฮะประสงค์นะครับอยากจะให้ข้อมูลมาเป็นแนวทางในการลดต้นทุนเนาะจะเป็นสูตรนะครับดับ 10 แล้วก็ ดับ 10 บนล่างนะครับผมซึ่งในงวดนี้นะครับก็ออกมาเป็นสูตรใหม่เนาะจะมีดับ 10 บนคือรูดไปที่ 5 นะครับและดับ 10 ล่างไปที่ 0 ตัวเดียวนะฮะ เป็น น้องใหม่มาแรงจากแอดรวยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับผมสำหรับข้อมูลต่อไปเป็นเลขดับนะครับผมเลขดับของ บนล่างตัวเดียวนะฮะแอดเก้นั่นเองนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมาดับผ่านทั้งบนดับผ่านทั้งล่างเลยนะฮะบนออกมาที่ 905 ล่างออกมาที่ 07 นะครับผมก็ผ่านทั้งบนผ่านทั้งล่างเนาะมาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 นะฮะมีนาคม 65 ดับบนให้มาที่ 4 ดับทุกๆหลักเลยนะฮะดับ 4 บนทุกๆหลักเนาะส่วนดับล่างก็ให้มาเหมือนกันดับล่างเนี่ยก็จะเป็น 7 ตัวเดียวเน้นๆเช่นกันนะครับผมเป็นข้อมูลเลขดับลดต้นทุนแอดเก้นะฮะใครที่ชื่นชอบผลงานเนาะรับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเก้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเลขดับอีกเจ้าหนึ่งที่แอดจะมาแบ่งปันให้ก็คือเลขดับ หลัก 10 บนอาจารย์จิระนันท์789 นะครับงวดที่ผ่านมาถือว่าให้ผ่านเนาะให้มาที่เลขดับเฉพาะหลัก 10 บนคือ 4 ผ่านนะครับไม่มีทุกๆหลักนะครับผมมาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 มีนาคม 65 เลขดับ 10 บนก็คือ 2 ตัวเดียวในงวดนี้นะครับผมใครที่ติดตามอยู่เนาะ ดับหลัก 10 บนอาจารย์จิระนันท์รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปก็เป็นเลขวิ่งล่าง 2 ตัวมา 1 ตัวอาจารย์ดาวบนฟ้าเนาะ ดาวบนฟ้างวดที่ผ่านมานะครับผมก็ให้เข้าจริงๆไปที่ 7 หลักหน่วยเหมือนกันนะครับผมเอาละมาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 มีนาคม 65 เลขวิ่งล่างให้มาที่ 0 แล้วก็ 1 ดาวบนฟ้าว่างั้นนะฮะ ใครที่ติดตามอยู่นะครับผมก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยเด้อขอขอบคุณข้อมูลจาก ดาวบนฟ้าด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อมานะฮะเป็นข้อมูลของเด่นบนนะครับทุกๆหลักนะครับผมของแอดดวงดีเนาะเป็นข้อมูลของแอดดวงดีนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าทั้งหลักร้อยและก็หลัก10บนคือ 9 แล้วก็ 0 นั่นเองนะครับผมเอาละมาดูงวดใหม่กันวันที่1วันที่ 16นะฮะขออภัยวันที่ 16 มีนาคม 65 เด่นบนก็คือ 1 นะครับ 2 แล้วก็ 3 นะครับผม 1 2 แล้วก็ 3 เด้อแอดดวงดีจัดให้นะครับส่วนอีกสูตรหนึ่งเป็นของสูตรนะฮะสูตรหลัก 10 บนระยะสั้นงวดที่ผ่านมาเข้าจริงๆนะฮะไปที่0หลัก 10 นะครับผมก็มาในงวดใหม่เนาะก็จะมี0นะฮะ4แล้วก็ 7 ให้มาที่ตัวเดิมกับงวดที่แล้วเลยนะครับผมเอาละก็มาลุ้นดูว่าจะเข้า 7 4 หรือ 0 ติดตามกันนะครับอีกสูตรหนึ่งของแอดดวงดีที่แอดจะนำมาแบ่งปันให้เนาะก็เป็นสูตรเด่นล่างนะฮะเด่นล่าง 3 ตัวเหมือนกันนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าจริงๆนะฮะไปที่ 7 หลักหน่วยของ 2 ตัวล่างเนาะงวดใหม่นี้วันที่ 16 นะฮะมีนาคม 65 นะครับผมเด่นล่างให้มาที่ 0 1 แล้วก็ 2 นะครับผม 0 1 แล้วก็ 2 เนาะนะฮะก็เก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดดวงดีด้วยนะครับผมและข้อมูลต่อไปนะฮะก็เป็นของเลขแม่นยำชัดเจนนะฮะเลขประชานิยมเนาะงวดที่ผ่านมานะครับผมก็เข้าไปที่ทั้งบนทั้งล่างคือ 05 และก็ 07 นะฮะตรงๆเลยนั่นเองเนาะมาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 นะครับผมมีนาคม 65ก็จะมีเด่นนะฮะ1 4 5 และ 9 เป็นเด่นบนล่างแบบไม่ปักหลักนะครับผมแล้วก็จะมีเลขชุดจับคู่จากเลขเด่นทั้ง 4 ตัวนี้นะครับทั้งหมดก็ได้ 20 ชุดด้วยกันตั้งแต่ 10 จนถึง 98 นะฮะปักหลัก 10 ไปที่ 1 4 5 และก็ 0 ปักหลักหน่วยไปที่ 0 3 4 7 แล้วก็ 8 ให้มาตามนี้จากประชานิยมนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับแล้วก็ข้อมูลต่อไปเนาะแอดก็จะมาต่อที่คู่โต๊ดเงินล้านจากหลวงปู่ชัยแล้วก็เลขเด่น 10 หน่วยบนนะเต่ายันท่านนี้นะฮะก็งวดที่ผ่านมานะครับเข้าเต็มๆนะคู่โต๊ดบนไปที่50 แล้วก็ 59 เนาะนอกจากนี้ยังไม่หมดนะครับเข้าไปที่ เด่น 10 หน่วยบนคือ0นะฮะเป็นเด่น 10 บนเนาะเอาละมาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 นะครับมีนาคม 65 นะฮะคู่โต๊ดเงินล้านก็จะมีทั้งหมด 9 คู่ด้วยกันเนาะ41 51 61นะฮะ42 52 62 43 53 แล้วก็ 63 นะฮะ 9 หางเน้นคู่โต๊ดเงินล้านจากหลวงปู่ชัยนะครับผมส่วนใบนี้เป็นสูตร 10 หน่วยบนนะฮะ 4 หลักก็ให้มาที่ 8 9 0 แล้วก็ 1 เนาะเพิ่มขึ้นทีละแต้มนะครับผมตั้งแต่ 8 9 0 จนถึง 1 นะครับผมของหลวงปู่ชัยนะฮะใครที่ติดตามอยู่ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากหลวงปู่ชัยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับก็ไม่ทราบชื่ออาจารย์เนาะแต่ก็ถือว่าเดินดีมาแล้วเนี่ยโอ้โหหลายงวดเลยนะครับถ้าใครติดตามอยู่เนาะก็จะรู้ดีนะครับงวดที่ผ่านมาไปที่ 5 หลักหน่วยนะครับเข้าไปที่ 5 หลักหน่วยของ 3 ตัวบนเนาะงวดใหม่นี้วันที่ 16 มีนาคมนะฮะให้มาที่เลขวิ่ง 5 เหมือนเดิมเลยนะครับผม5 ตัวเดียวเนาะนะครับผมก็ถ้าใครติดตามอยู่รับเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ของท่านนี้เนาะนะฮะผมเป็นสูตรเลขวิ่งล่างสูตรใหม่นะครับผมงวดนี้นะครับวันที่ 16 มีนาคม 65 เลขวิ่งล่างคือ 8 แล้วก็4นะฮะ2ตัวมา 1 ตัวนะฮะ ใครที่ติดตามอยู่เนาะนะฮะใครที่ชื่นชอบผลงานรับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ท่านนี้ด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปก็เป็นเลขเด่นล่าง 3 หลัก 3 ตัวแอดหวานใจนะครับผม ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับผมมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่ 16 มีนาคม 65 นะครับผม ก็จะมีเด่นล่างคือ0นะฮะ2และก็6นะฮะ3ตัวด้วยกันเลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบผลงานเนาะรับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหวานใจนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่อไปเป็นเลขวิ่งบนนะครับ2ตัวจากแอดปลายเนาะงวดที่ผ่านมานี้นะครับแอดปลายให้เข้าไปที่ 5 หลักหน่วยของ 3 ตัวบนนั่นเองนะครับผมเอาละงวดใหม่ล่าสุดวันที่ 16นะครับมีนาคม 65 เลขวิ่งบนให้มาที่ 3 แล้วก็5นะฮะ2ตัว เหมือนเดิมเลยนะครับผมในงวดนี้นะฮะ3 กับ 5 นะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปลายด้วยเนาะนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปก็จะเป็นข้อมูลของเลขไม่น่ามาล่างหรือดับล่างอาจารย์ชนะพลนั่นเองนะครับผมว่าที่ผ่านมานะฮะถือว่าให้ ผ่านเนาะเพราะว่าให้มาที่เลขดับล่างคือ 4 ออกมาที่ล่างก็คือ 07 ผ่านนะครับผมมาในงวดใหม่ล่าสุดวันที่ 16 มีนาคม 65 ดับล่างก็คือ 1 นะครับ 1 ตัวเดียวนั่นเองนะครับผมก็ใครที่ติดตามอยู่เลขดับลดต้นทุนแอดชนะพลก็เก็บข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับสำหรับข้อมูลต่อไปจะเป็นข้อมูลของอาจารย์ดุยพระรันนะครับอาจารย์ดุยพระรันในงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆไปที่ 70 แต่เป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่างเนาะมาในงวดใหม่ล่าสุดวันที่ 1วันที่ 16 มีนาคม 65 นะครับมีชุด 2 ตัวบนล่างทั้งหมดนะครับ5ตัวด้วยกันจะมีชุดเน้นคือ 56 นะฮะ58 67 แล้วก็ 68 นะครับผมชุดกันก็คือ 18 ตัวเดียวเน้นๆนะฮะอาจารย์ดุยพระรันใครที่ติดตามอยู่ นะครับผมก็รับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลนะครับอาจารย์ดุยพระรันสำหรับข้อมูลต่อมานะฮะก็เป็นเลขวิ่ง 2 ตัวบนล่างจากแอดพฤหัสนะครับผมซึ่ง งวดที่ผ่านมานี้นะครับเข้าเต็มๆไปที่ 5 หลักหน่วยของ 3 ตัวบนเนาะออกบนนะฮะก็คือ 905 นั่นเองมาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 มีนาคม 65 เลขวิ่งบนล่างก็คือ 8 แล้วก็ 9 นะครับผม 8 แล้วก็ 9 เด้อนะครับผมในงวดหน้าวันที่ 16 นี้นะครับผมอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์พฤหัสเนาะเป็นสูตรเลขวิ่งเหมือนกันนะครับแต่สูตรนี้ ให้มาที่ทั้งหมด 3 หลักนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าจริงไปที่ 7 นะครับผมหลักหน่วยของ 2 ตัวล่างและเข้าไปที่ 9 หลักร้อยของ 3 ตัวบนนะครับผมเอาละงวดใหม่นี้วันที่1วันที่ 16 มีนาคม 65 เลขวิ่งบนล่างก็คือ 2 3 แล้วก็ 4 จากอาจารย์พฤหัสนะครับผมใครที่ติดตามอยู่เนาะรับเอาไปเลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์พฤหัสด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อมาก็จะเป็นเลขวิ่ง 2 สูตรล่างอาจารย์ชาวโรจน์เนาะงวดที่ผ่านมาเข้าทั้ง 2 สูตรเลยนะครับไปที่ 7 หลักหน่วยของ 2 ตัวล่างเนาะ มาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 มีนาคมนะครับผมสูตรแรกเนี่ย สูตรแรกให้มาที่ 2 3 และก็ 4 สูตรที่ 2 ก็คือ 0 1 แล้วก็ 2 ทั้ง 2 สูตรนี้ให้ชนไปที่ 2 ตัวเดียวเลยนะครับผมเอาละ 2 จะมาล่างหรือไม่ติดตามกันเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ชวโรจน์ด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นเด่นบนสายแข็งรูปแบบใหม่เนี่ยอาจารย์สมหมายนั่นเองงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ เข้ามาแล้วเนี่ยหลายงวดเลยนะฮะถ้าใครติดตามตั้งแต่หลายงวดเลยเนาะนะฮะก็ให้เข้ามาแล้วหลายงวดเหมือนกันงวดที่ผ่านมานะครับผมเข้าไปที่ 0 แล้วก็ 9 ทั้งหลักร้อย แล้วก็หลัก 10 บนเลยนะครับผมเอาละมาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 มีนาคม 65 รูปแบบใหม่นะครับให้มาที่ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ 1 2 แล้วก็ 3 จากแอดสมหมายนะฮะรูปแบบใหม่ของจริง 100% นะครับผมก็ใครที่ติดตามผลงานอยู่เนาะรับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสมหมายด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์แอดตลอดเลยนะฮะผมขอขอบพระคุณมากๆเลยเนาะนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเท่านั้นนะฮะติดตามตอนต่อไปว่าจะมีข้อมูลไหนมาเพิ่มเติมกันก็ติดตามตอนต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม